สวัสดีเพื่อนๆที่รักบอนสีทุกท่านนะคะ ไม่ได้ลงคลิปมานานมากเลยค่ะ เพราะว่าช่วงที่หน้าหนาวนะคะบอนสีเนี่ยยุบลงหัวไปเยอะเลยค่ะ วันนี้ก็เริ่มมีมาแบ่งปันเล็กน้อยนะคะ นี่ต้นนี้นะคะ ที่ปลูกตั้งแต่แรกเลยนะ ไม่เคยทิ้งใบเลยก็จะเป็นหนุมานออกศึกค่ะ อันนี้เริ่มมีใบมาใหม่นะคะยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ตัวนี้จะเป็นหนุมานเชิญธงนะคะ นี่หนุมานเชิญธงวันนี้มีต้นเล็กมาแบ่งปันด้วยนะเพื่อนๆ โอ้ยร่วง หนุมานชนธงค่ะ วันนี้มีต้นเล็กมาแบ่งปันด้วย หรือเพื่อนๆท่านใดชอบไซส์นี้นะไซส์ใหญ่ อันนี้ กระถางประมาณ 7 นิ้วหรือ 6 นิ้วประมาณนี้นะคะนี่ใบใหญ่มากเลย ถ้าชอบไซส์นี้ก็120นะสีมาจัดเต็มค่ะ หัวใหญ่แล้วนะคะ อันนี้ดึงออกไปก่อน อันนี้อ่ะ100ถ้าต้นนี้101แล้วกันเนี่ยค่ะ ต้นนี้สีไม่จัดเท่าไหร่กระถางขนาดเท่ากันค่ะ หัวใหญ่เหมือนกันแล้วแหละ อันนี้100อันนี้ก็จะมาไวไปไวนิดนึงนะคะเพื่อการไม่เสียเวลาต้นนี้จะเป็นลูกไม้ค่ะ ออกใบออกชมพูชมพูนะต้นนี้มีกระถางนี้มี3ต้นค่ะ หัวใหญ่แล้ว50 บาทค่ะ อันนี้เป็น องค์ชายปิยะนะคะจะเป็น50 บาทค่ะ องค์ชายปิยะ มี2ต้นนะคะ อันนี้จะเป็น tricolor นะออกขาวเขียวชมพูกระถาง3นิ้วนะ อันนี้4นิ้วค่ะ คิดราคาเดียวกันเลยแล้วกัน35 บาทค่ะ สวยดี <laughs> นี่ต้นนี้มีใครชอบไหม จำชื่อไม่ได้นะคะเนี่ยค่ะ แบบเดียวกันเนี่ยค่ะต้นใหญ่ไปเขาจะใหญ่มากเลย นี่อันนี้เป็นหน่อเขานะคะต้นนี้ถ้าเพื่อนๆรับอยู่ที่70 บาทจำชื่อไม่ได้นะ <laughs> นี่ค่ะ ใหญ่มากเลยนี่ออกใบบ่อย ออกใบเก่งนะคะนี่ เป็นต้นสาคูนะคะ ไม่รู้มีเพื่อนๆท่านใดชอบไหม ถ้าชอบบอกได้นะคะต้นสาคู เนี่ยตัดหน่อไปสามารถไปปลูกได้เลยค่ะ เนี่ย เขาก็ยังออกใบไม่ค่อยเยอะนะคะ เริ่มทยอยเพิ่งแทง หน่อมาใหม่นะคะ นี่จะเป็นอสูรโลกันค่ะ หัวใหญ่แล้วนะ มีด้วยกันทั้งหมด เหมือนจะ4นะคะ4ต้น ถ้าเพื่อนๆรับขอที่150 บาทนะคะ อสูรโลกันต้นนี้ค่ะ หัวใหญ่แล้วแหละ ขอเรียกว่าลูกไม้แล้วกันนะคะ เพราะว่าจำชื่อไม่ได้ใบหนาค่ะ ทรงจะออกกลมๆนิดนึงนี่ สีใบเป็นแบบนี้นะคะ ลูกไม้กระถาง5นิ้วนะคะ90 บาท ใบใหญ่มากเลย ไม้ค่ะ ออกใบสีแดงๆอมส้มลูกไม้ ราคา 40 บาทนะคะ สีสวยเลยต้นนี้เป็นนำโชคนะคะนี่เป็นป้ายชมพูนะคะ มีหัวค่ะมีหัวแล้วอันเนี้ยค่ะต้นนี้ขอที่35แล้วกันนะคะ ก็จะเป็นหนุมานเชิญธงนะคะมีหัวแล้วทุกต้นเลยนะคะนี้ขอที่ราคา50นะคะหนุมานเชิญธงนี่ค่ะนี่ก็มี50 บาท อันนี้เป็นองค์ชายปิยะอีกหนึ่งต้นนะคะอันนี้จะเป็นแบบแผงค่ะแผงเขียวนะคะ50 บาทค่ะนี่หนุมานเชิญธง อันนี้ต้นเล็กหน่อยนะต้นเล็กขอที่35 3ต้นร้อยนะคะเนี่ยค่ะกระถาง3นิ้วนะคะมีอยู่ประมาณ3ต้น4ต้นนะคะอันนี้3ต้นร้อยหนุมานเชิญธงนะคะ ก็ถ้าต้นใหญ่จะเป็นใหญ่หน่อยเมื่อสักครู่จะเป็น50นะ50มี2ต้นแล้วก็35มีประมาณ4ต้นนะคะ1 2 3 4ประมาณ4ต้นค่ะ นี่นะคะจะเป็นชมพูพาน ชมพูพาน50 บาทใบจะออกยาวนะคะตรงกลางจะเป็นออกโทนชมพูแบบนี้นะคะชมพูพานนะคะ50 บาทอันนี้จะมีพระนางอัคคีมาแบ่ง1ต้นนะคะ กระถาง4นิ้วค่ะมีหน่อมาใหม่แล้วนะคะเนี่ยต้นนี้ขอที่70 บาทนะคะพระนางอัคคีเนี่ยสวยใบเขาจะออก ยาวนะคะเนี่ยแบบนี้เลยแดงสดค่ะ โตขึ้นสีสวยมากเลยพระนางอัคคี70 บาท ยาวนะเนี่ย มีต้นนี้อีกหนึ่งต้นค่ะ <laughs> ต้นนี้ออกเขียวเปิดๆนะเอา ต้นนี้นะคะอีกหนึ่งต้นกระถาง4นิ้วค่ะมีอยู่3หน่อนะเนี่ย3หน่อแล้วก็มีต้นน้อยๆมาอีกหนึ่งต้นนะคะต้นนี้ขอที่ราคา50 บาทนะคะ สวยมากเลย ก็มีบอนสีมาแบ่งปันเท่านี้นะคะเพื่อนๆชอบต้นไหนทักกันมาได้เลยค่ะ หรือว่าโทรสอบถามได้ที่เบอร์081นะคะ8086229ทักไลน์ได้นะคะโอน60 บาทนะคะแล้วก็เก็บปลายทางอยู่ที่70 บาทค่ะโทรมาสอบถามได้เลยนะคะ